เหมือนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้โซกลัวพี่เต่าไหมกลัวพี่เต่าไหม เออ
เอา เห่าเลยเป็นไงล่ะ
นั่นนั่น
คุยกันรู้เรื่องแสดงว่าคุยกันรู้เรื่อง
อย่าเห่า อย่า
ใช่ไหมครับ คุยกันรู้เรื่อง
ไอ้ตีนะ อย่าเห่า
แค่แต่งหน้าอ๋อแต่ง
แต่งแล้ว แม่ซีได้ไหม แม่ตีได้ไหม เห่าทำไม เห่าทำไม ใส่ถุงเท้าด้วย ปักเกียวปักเกียวชื่อปักเกียว อันหนูซื้อปักเกียวนะ หนูซื้อเอ้ย หนูซื้อปักเกียว สวัสดีพี่ๆเขาก่อนเกียว สวัสดีสาวโซเชียลแซม คิดถึงหนูไหม หนูมาแล้ว สวัสดีสาวโซเชียลแซม ใครอยากมาหาเกี๊ยวมาหาที่งานหมอลำที่โซดีซีเสียสองร้อยบาทเอง ช่วยหน่อยช่วยแม่ขายของหน่อย เร็ว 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 อืม เกี๊ยวน่ารักแล้วคนไม่น่ารักหรอคะ คนไม่น่ารักหรอคะ คนก็น่ารักนะ ใส่ถุงเท้าด้วยเห็นไหม เกี๊ยวมีถุงเท้าด้วย อันนี้รีบไปหน่อยเลยใส่มาครึ่งเดียว ตอนเกิดรีบ ใส่มาครึ่งนึง ใช่ปะ สวัสดีสาวโซเชียลแซม สวัสดีสาวโซเชียลแซม ซื่นสายอืม มันซื่นสายแม่ มันซื่นสาย เอาไปไปไป ไป ทำไม อ่ะ หน่อยเลย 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 ห้ามเห่านะ เห่าแม่ตีนะ เห่าแม่ตีนะ แล้วตัวนี้ดื้อไหม เนี่ยเนี่ย ตัวที่ดูอยู่เนี่ยดื้อไหม จะได้ตีทีเดียว ดื้อไหม ตัวที่ดูอยู่เนี่ย ตัวเนี้ย นั่น มันงอนน่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนดุ เกี้ยว เกี้ยว อันนี้ มาหาแม่มา เวลาที่เรียกเสียงดุดุมันไม่ชอบไง
เหรอ
เกี้ยว หาแม่มาเร็วมา เร็ว เร็วเร็ว หักหน้าอีกแล้ว ชอบหักหน้าแม่มัน ไปไหนเนี่ย เกี้ยว แฮะ ดู ดูความดื้อ ดูความดื้อ อยากใส่ไง เกี้ยว มันหยิ่งจังวะ
มันเชิด
ดาราเบอร์ใหญ่ละ เป็นดาราเบอร์ใหญ่ละ ไปละ มานี่
อ่ะ
อ๋อ ปวดอื้อ ภาวนาอย่าให้ใครเปิดประตูตอนนี้นะ พี่ซันอย่าเพิ่งเดิน เดี๋ยวมันอื้อไม่สุด นั่งก่อน นั่งก่อน ให้เขาอื้อให้สุดก่อน
ใครเปิดประตูมาขึ้นเละ
อ่ะ อื้อแล้ว
ใครเปิดประตูมาก็ขึ้นเละ ฉันไม่คุยกับเธอหรอกนะ
ตูดเปื้อนเปล่า ปวดอึ ปวดอึ ข้อดีของเกี้ยวหนึ่งอย่างคือ เป็นหมาที่จะ เวลาปวดอึปวดฉี่จะไม่ฉี่บนพรมหรือว่าบนโซฟาบนเตียงเขาจะชอบอึกับพื้น ขอบคุณอาซันเลย อาซันเก็บอึให้ ขอบคุณแม่นมเดี๋ยวนี้ ขอบคุณแม่นมเดี๋ยวนี้ วิ่งหนีวิ่งหนีพี่ซัน
วิ่งหนีเลย กลัวโดนตี
กลัวโดนตี วันนี้ก็รับเกี๊ยวมาอยู่พักหนึ่ง ตอนพี่ฟ้าถ่ายงานก็เลยให้พี่ซันดูเกียวไป
เป็นไรอะลูก หืม
เอามาเอามามา
เป็นไรอะ
อื้อเสร็จแล้วจะอารมณ์ดีมานี่เกียว มานี่โอ้โห เร็ว พี่ซันกล้องจะหล่นมานี่ มันดื้อนะ มันดื้อนะ มันดื้อจบ ปกติใครเลี้ยงเลี้ยงหลายคนนะ มา เร็วๆ แม่ลูกผูกจิตใช่ เกียวชื่ออะไรนะ พี่ซันเกียวชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ ชื่ออะไรอ่ะ
เกียวชื่ออะไรนะ ต้องดูก่อนค่ะว่าจะดื้อแค่ไหนถ้าดื้อมากก็อาจจะได้อยู่นะดูดื้อมากดื้อน้อยจะได้อยู่นานถ้าดื้อมากก็คงต้องส่งกลับ ชาล็อตอยู่อีกห้องหนึ่งครับ ไอ้พวก คอมเมนต์ กะโหลกกะลาปลากระป๋องเดี๋ยวก่อน
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมอะ
มันให้ mini heart หนูมา
เอ้า ไม่ได้เหรอ
เด็กโตเท่าต้นมะเขือเปราะ เก่งจังในโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวก่อน มานี่เร็วๆ Mabuhay ฟิลิปปินส์คอยดูเกี้ยวแบบมันงอนอยู่มันโดนพี่ฟ้าดุแล้วมันงอนนะมันไปนอนตรงนู้น ใครที่อยากมาเจอกันนะคะวันนี้มาหากันได้ที่โชว์ดีซีเนาะ โชว์ดีซีฮอลนะคะมีงานหมอลำ ได้เจอพี่ฟ้าด้วยวันนี้ควีนควีนเบลร้องเพลงด้วยนะ สินชาวเวียดนาม ต้องง้อเหรอ เป็นแม่ต้องง้อลูกเหรอ
ลูกก็เชิดเหมือนกันพอตัว
งอน
เพราะ จริงๆคือลูกสาวของยายกิฟ
งอนไม่เป็นเรื่องจะโดนตีไงมันจะโดนแม่ตีนะ แม่ตีดีไหม แม่ตีหนูได้ไหม แม่ตีหนูผ่านไลฟ์ได้ไหม หืม แม่ตีหนูผ่านไลฟ์ได้ไหม ยิ้มดิยิ้มโชว์กันดิยิ้มหน่อยยิ้มเกียวยิ้มหน่อยเกียวยิ้มหน่อยยิ้มดิยิ้มเหมือนที่ยิ้มให้แม่เรา ยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มอย่างนี้เร็วๆยิ้มโชว์เขาหน่อยเร็วๆเกียวยิ้มหน่อยเกียวยิ้มยิ้ม เร็วๆยิ้มเร็ว
ปวดอึไปอึก่อน
อืมอ้าว เกียวยิ้มเร็ว
พี่ฟ้าเจ็บเท้าอ่ะ
ยิ้มหน่อยเออเกียวยิ้มหน่อย
เจ็บเท้าอ่ะ
เร็วแม่ขายหน้าเร็วๆยิ้มหน่อยเกียวยิ้มอะเกียวยิ้ม ไม่เล่นด้วยเลย เกียวยิ้มหน่อยเกียวยิ้มอะเกียวยิ้มหน่อยแล้วยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มโชว์เขาหน่อยเร็วยิ้ม ไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วใช่ไหม อะโชว์พุง โชว์พุงโชว์สิม โชว์พุงโชว์สิม ใครเป็นบ้างเวลาหมั่นเคี้ยวหมากับแมวหรืออะไรก็ตามจะชอบกัดฟันอ่ะพี่ฟ้าชอบกัดฟันบางทีกัดจนฟันแตกเลยนะ อะเซียวยิ้ม อะยิ้มหน่อยเร็วยิ้มเร็วยิ้มเร็วๆโชว์เขาหน่อย พี่ซันเป็นไรอ่ะดูพี่ซันดิ อืมหมันเขี้ยว มันก็เชิดแหละ งอน เราเชิด งอนเราเชิด ไม่สนใจ ดุนิดหน่อย ทำเป็นงอน ทำเป็นงอน ทำเป็นงอนเนี่ยทำเป็นงอนเนี่ย ไปละหมางอน